สวัสดีครับ ผมฟานกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง FordFarnChannel ครับลูกค้า ก็วันนี้ขออนุญาตมารีวิวเจ้าตัวยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งเลยครับ จะเป็นรุ่น แคป XL+ Sport รุ่นนี้เนี่ยขายดีมากๆเลยครับลูกค้าขายกันจนส่งมอบไม่ทันเลยครับผม วันนี้ขออนุญาตมาโชว์จะเป็นสีดำครับลูกค้า แต่ว่าจริงๆแล้วรุ่นนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 4 สีนะครับ จะมีเป็นสีขาว สีดำ สีแดง และสีบรอนซ์เงินครับลูกค้า เดี๋ยววันนี้มาดูเลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยจะมีออปชั่นอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็จะมีชุดแต่งแบบไหนบ้างครับลูกค้า ก่อนที่จะรับชมคลิปดีๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง FordFarnChannel ของผม ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆให้กับทางลูกค้าด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูเลยว่ารุ่นนี้จะแต่งอย่างไรบ้างนะครับ รับชมกันเลยครับ สำหรับเจ้าตัวนี้จะเป็นรุ่น แคป XL+ Sport ครับ ราคาเริ่มต้นเพียง 692,000 บาทครับลูกค้า มาด้วยเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรดีเซลครับ แรงม้าสูงสุด 160 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 385 นิวตันเมตรครับ ตัวนี้อย่างที่บอกไปมีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมด 4 สีเลยครับ แต่ว่าวันนี้ผมขออนุญาตมาโชว์เป็นสีดำครับลูกค้า ก็ตัวนี้เนี่ยลูกค้าเลือกชุดแต่งแต่งเต็มแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวมาดูว่าชุดแต่งจะมีอย่างไรบ้าง แต่ก่อนที่จะเข้าชุดแต่งเนี่ยผมขอบอกสมรรถนะดีๆของรุ่นนี้นิดนึงว่า ทาง Ford เราเนี่ยจะเน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นอย่างมากเลยครับ ตัวนี้เนี่ยช่วงล่างหนึบเป็นอย่างมาก ชัสซีเป็นชิ้นเดียวกันนะครับลูกค้าถุงลมนิรภัยลูกหน้า 2 ลูกด้วย และมีระบบเบรก ABS ให้กับทางลูกค้าด้วยครับ ตัวนี้มาพร้อมเกียร์ 6 สปีดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าชุดแต่งมีอย่างไรบ้างครับ รับชมกันเลยครับลูกค้าครับ สำหรับตัวนี้เริ่มต้นจากตัวกระจังหน้าครับ กระจังหน้าจะเป็นชุด F150 ตัวนี้จะไม่ใช่ F150 Spider ครับลูกค้า จะเป็น F150 กระจังหน้าทรง Raptor นะครับ ก็กระจังหน้าจะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูสีดำด้าน หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวหนังสือ FORD จะเป็นสีดำยิงทรายแล้วก็ขอบแดงครับลูกค้า มีไฟ LED ยาวแบบให้แบบนี้เลยครับลูกค้า แต่งหล่อๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านล่างจะเป็นตัวแข้งกันกระแทกครับลูกค้า แข้งกันกระแทกตัวนี้เนี่ยลูกค้าขอให้ผมทำสีเป็นสีแดงครับ ตัวกันชนด้านหน้าจะเป็นสีดำแล้วก็ตัวครอบไฟตัดหมอกจะเป็นสีดำด้านเช่นกันครับ ก็จะแมทกันหล่อๆแบบนี้เลยครับลูกค้า ถัดมาด้านบนเป็นไฮไลท์ของตัวชุด F150 ตัวนี้จะเป็นไฟ C ครับ ไฟ C จะมีทั้งคู่หน้าเป็น LED สีขาวแบบนี้เลยครับลูกค้า ด้านบนถัดมาจะเป็นตัวไฟ Mustang ตัวนี้ลูกค้าขอผมเปลี่ยนเป็นชุดไฟ Mustang นะครับ เราก็แถมให้เลยเป็นตัวชุดไฟ Mustang แบบนี้เลยครับลูกค้า ด้านในจะเป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์นะครับ หลอดเนี่ยลูกค้าสามารถจะเลือกได้เลยว่าจะเป็น Red Eye หรือว่า Blue Eye หลอดด้านในตัวนี้นะครับ ด้านล่างจะเป็นไฟ Daytime Running Light ครับ เป็นเส้นๆวิ่งแบบนี้เลยครับลูกค้าครับแล้วก็ถัดมาข้างๆเนี่ยจะเป็นตัวครีบ Mustang ครับลูกค้า3เส้นแบบนี้เลยนะครับไฟ Mustang ตัวนี้ก็เป็นที่ยอดนิยมของ Ford เรามากเลยครับ ถัดมาด้านบนจะเป็นตัวสกู๊ปครับ สกู๊ปเนี่ยจะเป็นสกู๊ปทรงฟิตคุมเต็มทั้งฝากระโปรงครับลูกค้า เล่นลายหล่อๆแบบนี้เลยครับตัวโลโก้จะเป็นตัวโลโก้ม้าสีแดง ก็จะตัดกัน match มากครับลูกค้ารถคันนี้ก็หล่อมากเลยนะครับ ด้านบนเนี่ยลูกค้าเลือกเป็นฟิล์มเซรามิก 60% รอบคันนะครับ ก็จะบดบัง รังสี UV ได้ค่อนข้างดีเลยครับลูกค้าครับ ถัดมาด้านข้างจะเป็นซุ้มล้อแบบเรียบครับ ซุ้มล้อตัวนี้เนี่ยจะเป็นซุ้มล้อในชุด F-150 เลยครับลูกค้า เราเดินซิลิโคนให้อย่างดีเลย ผ่านการเก็บงานจากทีมงานมืออาชีพของ Ford พระประแดงเราเลยครับ ถัดมาด้านล่างจะเป็นตัวแม็กยอดนิยมเราเลยแม็กลายดอกไม้ครับมาพร้อมยาง Monster AT3 ยางตัวนี้ก็สามารถจะวิ่ง ได้ทุกพื้นผิวเลยครับลูกค้าตอบโจทย์ทุกการใช้งานใช้อย่างคุ้มค่าแน่นอนครับลูกค้าครับ ถัดมาด้านบนจะเป็นตัวสกู๊ปข้างจะโชว์เครื่องยนต์ 2.2 พร้อมเกียร์ 6 สปีดและมาพร้อมไฟเลี้ยวสีส้มให้กับทางลูกค้าแบบนี้เลยครับ ด้านบนจะเป็นตัวกระจกมองข้างสีดำด้านครับ กระจกข้างตัวนี้จะเป็นสีดำด้านมาพร้อมกันสาดคู่หน้าและช่องแคบด้วยเลยครับ เช่นกันตัวเบ้ามือจับก็จะเป็นสีดำด้านเราแถมเพิ่มให้ตัวเราแถมเพิ่มเป็นตัวเบ้ามือจับแบบนี้เลยครับ พร้อมติดตา Ranger ด้วยครับลูกค้าครับด้านบนจะเป็น rack หลังคาทรงสปอร์ต ตัว rack หลังคาตัวนี้ลูกค้าสามารถจะเลือกว่าเป็นสีดำหรือสีบรอนซ์เงินก็ได้นะครับแต่ว่าลูกค้าท่านนี้เลือกเป็นสีบรอนซ์เงินครับ เรามีการยาซิลิโคนป้องกันน้ำเข้าให้ด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยทั้งซุ้มล้อและตัว rack หลังคาเราไม่ได้เจาะตัวรถเลยครับลูกค้าครับ ต่อมาเป็นตัวสติ๊กเกอร์ครับ Ranger ตัวหนังสือสีขาวขอบดำครับแล้วก็ด้านล่างจะเป็นตัวหนังสือ Wildtrak ตัวหนังสือสีแดงขอบดำเช่นกันครับพร้อมลายสัตว์โคนไปถึงด้านหลังด้วยครับลูกค้าครับ ด้านข้างตัวท้ายจะมีเป็นข้อฝาถังน้ำมันเพิ่มเติมให้กับทางลูกค้าด้วยครับ ไฮไลท์ตัวด้านหลังเลยจะเป็นตัว roll bar ของ Outlander ตัว roll bar ยอดนิยมของเราเลยครับ roll bar ตัวนี้จะเป็นเหล็กแท้นะครับป้องกันสนิมเลยครับลูกค้าใช้งานได้อเนกประสงค์มากมาพร้อมห่วงจับแล้วก็ตัว จุดสำหรับใส่ตะแกรงเพิ่มได้เลยครับแล้วก็ไฮไลท์ของเราก็จะเป็นตัวกระบะ liner ที่มีความกว้างกว่าของยี่ห้ออื่นมากเลยนะครับ เราแถมเพิ่มเป็นตัว กระบะ liner ของแท้จากโรงงานเลยครับลูกค้า ของทุกอย่างที่เราเปลี่ยนให้ลูกค้าของเดิมเราคืนกลับหมดเลยนะครับ แล้วก็ด้านท้ายจะเริ่มต้นจากตัวนี่แหละครับดาบท้ายตีตา Ranger ด้านล่างจะเป็นโลโก้ Ford แล้วก็มีสติกเกอร์ Ranger เล่นลายแบบนี้เลยครับ ส่วนตัวด้านล่างสติกเกอร์ Ranger ตัวหนังสือสีเทาขอบขาว จะเป็นสติกเกอร์จากโรงงานนะครับแล้วก็ไฮไลท์ของด้านหลัง แล้วก็ไฮไลท์ของด้านหลังเลยจะเป็นตัวกันชนท้าย Outlander ข้อดีของกันชนนี้เลยเนี่ยจะโอบข้างป้องกันอุบัติเหตุด้านข้างให้กับทางลูกค้าด้วยครับ แล้วก็มาพร้อมห่วงลาก สีแดง 2 จุด และไฟส่องกระบะท้ายตรงกลาง ให้กับทางลูกค้าแบบนี้เลยครับ คันนี้นี่แต่งเต็มมากครับลูกค้า ก็ใครอยากได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ ต้องออกรถที่เราเท่านั้นนะครับ ก็ใครอยากได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ต้องออกรถที่เราเท่านั้นนะครับ Ford Auto Gallery พระประแดงครับ เป็นอย่างไรบ้างครับลูกค้ากับเจ้าตัว Cab XL Passport รุ่นยอดนิยมของเรารุ่นนี้นะครับ ท่านใดสนใจโปรโมชั่นดีนะครับ โทรหาผมได้เลยเบอร์โทรจะเป็น 0894506813 หรือจะมาหาผมที่ Ford พระประแดงยินดีเลยครับลูกค้าครับ ก่อนจากกันวันนี้ผมขออนุญาตทิ้งโปรโมชั่นดีๆไว้ให้กับทางลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ แต่งแบบนี้เลยหล่อๆแบบนี้เลย ชุดแต่งเต็มๆแบบนี้เลยออกรถเพียง 49,900 บาทครับ ท่านใดอยากได้โปรดีๆ จองกับเราได้เลยนะครับ จองออนไลน์ปลอดภัย 100%ครับลูกค้า ส่งมอบได้จริง โปรโมชั่นจัดให้เต็มๆนะครับ แล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านจริง โปรโมชั่นไม่ขายฝันครับลูกค้า เดี๋ยวมาดูว่าครั้งหน้าเนี่ยผมจะมารีวิวรถรุ่นอะไร แต่งแบบไหนนะครับ วันนี้ขอบคุณมากที่รับชมกันครับลูกค้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ